สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายันเชกียิงประตูแรกให้แมนซิตี้ได้แล้วนะครับ เชกีเข้ามาเป็นเพลย์เมคเกอร์คนใหม่ของแมนซิตี้และคาดว่าจะเป็นคู่แข่งหมายเลขหนึ่งของฟลอเรียนเวียสเวียสกับเชกีเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์ตำแหน่งเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะโดนเปรียบเทียบกันตลอดแน่นอน แต่ว่าเมื่อเช้านี้นะครับ เช้าเมืองไทยนะ <laughs> เชกีเนี่ยชิงนับหนึ่งไปก่อนแล้ว ลงมายิงให้แมนซิตี้ถล่มอัลไอจาก ยู เอ อี หก ประตูต่อศูนย์ในบอลสโมสรโลกนะครับ แมนซิตี้เข้ารอบแน่นอน แต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยต้องชนะยูเวนตุสเพื่อเข้าเป็นที่หนึ่งนะครับ ไม่งั้นในรอบน็อกเอาท์อาจจะต้องเข้าไปเจอกับเรอัลมาดริดนะส่วนลิเวอร์พูลล่าสุดอาจจะไม่ได้ซื้อเซนเตอร์เพิ่มแค่คนเดียวนะครับนอกจากจะเอามาร์คเกอีแล้วเนี่ยยังมีสิทธิ์ซื้อหลังดาวรุ่งจากอายักซ์มาเป็นอะไหล่ด้วยนะครับ ขณะที่เชลซีก็เตรียมโละนิโคลัสแจ็กสันแล้วเตรียมจะซื้อกองหน้าคนใหม่มาแทนนะครับ เขาเป็นใครเดี๋ยวมาคุยกันอ่ะไปเริ่มจากบอลสโมสรโลกที่อเมริกาก่อนนะครับ นัดที่ สอง กลุ่ม G แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าพบกับอัลไอแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ จากอาหรับเอมิเรตส์นะซิตี้เกมนี้ส่งไรอันเอตนูรีแบ็กซ้ายคนใหม่จากวูฟลงนัดแรกนะครับ ส่วนไอ้รถไฟคูชานอฟเล่นเป็นแบ็กขวานะ แดนกลางมีนิโก้กอนซาเลสนะครับคลาวดิโอเอเชเวรีลงตัวจริง หน้าเป้าใช้เออร์ลิงฮาลันเหมือนเดิมนะครับฮายันเชกีสำรองไปก่อนนะ เปิดขึ้นมาเนี่ยซิตี้พับสนามบุกตามฟอร์มนะครับไรอันเอตนูรีโดดเด่นทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ เติมขึ้นบุกน่ากลัว นาทีที่เจ็ดเนี่ยเขาลุยขึ้นไปนะครับ โดนกองหลังอัดร่วง แต่ลุกขึ้นมาทันทีนะครับ ลุกอย่างไวเลยนะ แล้วเปิดบอลเข้ากลางครับ เอเชเวรีเนี่ยยิงติดบล็อกซิตี้ได้เตะมุมนะครับ จากลูกเตะมุมลูกนี้นะครับแบร์นาโดซิลวาโยนเข้ามา หลังเอาไอเนี่ยสกัดไม่ขาดนะครับ อิลคายกุนวันชิปข้ามมือประตูคาลิดอีซ่าเข้าเสาไกลอย่างสวยงามเลย ซิตี้ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ แค่ แปด นาทีแรกนะ ลูกนี้ไรอันเอตนูรีมีส่วนร่วมนะครับ นาที ยี่สิบเจ็ด จาก หนึ่ง ไหลเป็น สอง ครับ ลูก สอง ได้จากคลาวดิโอเอเชเวรีนะครับดาวรุ่งอาร์เจนตินาวัย สิบเก้า ปี กดฟรีคิกข้ามกำแพงนะครับ แล้วเสียบเสาแรกแบบสุดสวยเลย เป็นประตูแรกของเอเชเวรีกับซิตี้ด้วยนะมาซิตี้ยังยำต่อนะครับ เออร์ลิงฮาลันเกือบยิงได้ สอง ครั้งนะโมงลูกเตะมุมชนเสานะครับ นาที สามสิบสอง จากนั้นนาที สี่สิบเอ็ด หลุดไปยิงเฉียดเสาไกลออก ฮาลันมาได้จริงนะครับ จากจุดโทษนะครับ ยิงจุดโทษ ช่วงทดเวลาครึ่งแรกเนี่ย เรือใบสีฟ้าได้จุดโทษนะครับ มาริโอคันจีโดนรามี่ราเบียนะครับ กองหลังของอัลไอไปดึงเสื้อนะครับ เช็ค วี อาร์ แล้วกรรมการบอกจุดโทษลูกนี้นะเออร์ลิงฮาลันสังหารเข้าไปนะครับ ไม่มีปัญหา ครึ่งแรกมาซิตี้นำขาดลอยนะครับ สามประตูต่อศูนย์นะ ครึ่งหลังบทขยี้ต่อนะครับ นาที เจ็ดสิบสาม ได้ลูก สี่ จากอิลคายกุนวันนะครับแบร์นาโดซิลวาจ่ายตามช่อง แล้วกุนวันเนี่ยสอดเข้ามาลากไปยิงแบบเหนือเหนือเลยนะครับ สี่ศูนย์ นะ ยังไม่พอนะครับซิตี้พยายามจะยำให้เละที่สุดเพื่อตุนลูกได้เสียนะครับ ไรยันเชกีลงมาแทนแบร์นาโดซิลวานาที เจ็ดสิบสี่ ลงมาแป๊บเดียวเกือบยิงได้นะครับนาที เจ็ดสิบเก้า เนี่ยนะซัดไปโดนประตูคาลิดอีซ่าปัดนะครับ นาที แปดสิบสี่ แมนซิตี้ได้ลูกที่ ห้า จากออสการ์บ๊อบ บ๊อบหลอกยิงเสียบเสาแรกอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับออสการ์บ๊อบเป็นนักเตะที่ฉลาดมากนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวว่าเสียดายนะ เจ็บพักไปนานเลยนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ซิตี้พยายามจะยิงลูกที่ หก นะครับเพื่อตุนลูกได้เสียให้เหนือกว่ายูเวนตุสนะแล้วก็มาได้จริงนะครับนาที แปดสิบเก้า ลูกนี้ประตูคาลิดอีซ่าเตะเปิดเกมไม่ดีนะครับเสียบอลแล้วซิตี้โต้กลับเร็วนะครับเออร์ลิงฮาลันแตะสั้นๆให้ครายันเชกีนะครับซัดตูมเดียวเสียบมุมนะครับนะเฉียบขาดมากๆเลย เป็นประตูแรกของเชกีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนะเปิดบัญชีสะสมทรัพย์ได้แล้วจ้า <laughs> เชกีมีเวลาในสนามไม่นานนะครับเมื่อเช้านี้แต่ว่าก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับท่านผู้ชมครับในตำแหน่ง playmaker นะครับหมายเลขสิบคนใหม่ของซิตี้นะ แมนซิตี้บุกจนหยดสุดท้ายนะครับเอาชนะอัลไอขาดลอย หก ประตูต่อศูนย์เก็บ หก คะแนนเต็มนะครับซิตี้เข้ารอบน็อกเอาท์แน่นอน นัดสุดท้ายแย่งที่หนึ่งกับยูเวนตุสครับลูกได้เสียเนี่ยตอนนี้บวกแปดเท่ากันนะครับแต่ว่ายูเว่นั้นยิงประตูได้มากกว่ายูเวนตุสนำเป็นจ่าฝูงนะเพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายแมนซิตี้ต้องเอาชนะให้ได้นะครับ ยูเวนตุสเมื่อคืนนี้ถล่มวีดัดคาซาบลังกาจากโมร็อกโก สี่ ประตูต่อหนึ่งนะเคนานยิลดิสกองหน้าอันตรายของยูเว่ทำคนเดียวสองประตูนะครับจริงๆแล้วน่าจะทำแฮตทริกด้วยซ้ำนะแต่ว่าลูกที่เขายิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยยิงฉลับเท้าบูตูอิลนะครับกองหลังวีดัดนิดหนึ่งนะ ฟีฟ่าให้เป็นลูกทำเข้าประตูตัวเองของบูตูอิลนะครับเคนานยิลดิสเป็นกองหน้าทีมชาติตุรกีนะครับอายุแค่ยี่สิบปีนะเกิดเต็มตัวในรายการนี้นะครับสองนัดซัดไปแล้วสามประตูนะ ยูเวนตุสกับแมนซิตี้อยากจบที่หนึ่งทั้งคู่เพราะว่าถ้าเป็นที่สองเนี่ย รอบน็อกเอาท์สิบหกทีมอาจจะต้องเป็นน็อกกับเรอัลมาดริดนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคไปดูกลุ่ม เอส กันบ้างเรอัลมาดริดนะครับ เมื่อคืนนี้เอาชนะปาชูก้าของเม็กซิโกสามประตูต่อหนึ่ง เทรนต์ลงตัวจริงเหมือนเดิมนะครับ แค่เจ็ดนาทีเนี่ยเรอัลมาดริดเหลือสิบคน <laughs> มาเร็วเคลมเร็วนะครับราอูล อาเซนซิโอตัวเซนเตอร์เนี่ยโดนไล่ออกนะครับไปทำฟาวล์ซาโลมอนรอนดอนกองหน้าปาชูก้านะครับก็คืออาเซนซิโอเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับโดนใบแดงออกไปเลยนะครับเหลือสิบคนในเรอัลมาดริดตั้งแต่ต้นเกมเลย แฟนบอลเสียวนึกว่าจะแย่แต่ไม่แย่นะครับ สิบ คนเอาอยู่นะครับ นาที สามสิบห้า ชุดขาวขึ้นนำนะครับจากจูดเบลลิงแฮม ตรงนี้ฟรานกาเซียเปิดให้นะครับ หนึ่งศูนย์ เรอัลมาดริด นาที สี่สิบสาม ได้ลูกสอง ลูกสองเนี่ยเทรนต์เติมขึ้นมาทางขวานะครับแล้วเปิดให้กอนซาโลกาเซียชิ่งต่อไปถึงอาดากูแลนะครับ กูแลหลุดเข้าไปยิงนะ สองศูนย์ ถือว่าเทรนต์มีส่วนในการทำประตูนะครับ เรอัลมาดริดมาได้ลูกสามนาทีเจ็ดสิบจากเฟเดบาลเบเด้นะครับลูกนี้บราฮิมดิอาสเปิดให้นะ สามศูนย์ นาทีเจ็ดสิบแปดเทรนต์โดนเปลี่ยนออกไปพักนะครับอันโตนิโอรูดิเกอร์ลงมาแทนนะ นาทีแปดสิบปาชูก้าตีไข่แตกจากเอเลสมอนทิวนะครับก็ทำได้แค่นั้นนะครับ จบเกมเรอัลมาดริดชนะปาชูก้าสามประตูต่อหนึ่งนะครับสองนัดชุดขาวมีสี่แต้มนะส่วนปาชูก้าแพ้รวดตกรอบแน่นอนนะ อีกคู่หนึ่งในกลุ่ม H ซาลซ์บวกเสมอกับอัลฮิลาลศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับกลุ่มนี้ซาลซ์บวกกับเรอัลมาดริดมีสี่คะแนนเท่ากัน นัดสุดท้ายเจอกันเองนะครับโดยชมครับขณะที่อัลฮิลาลยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่แต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยต้องถล่มปาชูก้านะดูกันต่อไปนะครับ บอลสโมสรโลกที่อเมริกาเนี่ยรวมๆแล้วก็สนุกดีนะครับ <laughs> แต่มีปัญหา เรื่องสภาพอากาศ นะ มีเตือนพายุฝนฟ้าคะนองต้องอพยพคนนะครับแต่ที่เป็นอุปสรรคมากที่สุดก็คือความร้อนนะครับร้อนตับแตกเลย <laughs> คู่ที่เตะช่วงบ่ายสองเนี่ยอุณหภูมิสามสิบกว่าองศาเซลเซียสครับนะบางวันขึ้นไปถึงสี่สิบองศาด้วยนะเกมต้องพัก cooling break นะครับ คู่ดอร์ทมุนด์กับมาเมโลดี้ซันดาวที่แข่งตอนเที่ยงเนี่ยอุณหภูมิสามสิบสององศาเซลเซียส นะคนเยอรมันนักเตะดอร์ทมุนด์นี่คือโอ้โหไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับครึ่งแรกเนี่ยตัวสำรองดอร์ทมุนด์ไม่ได้นั่งข้างสนามนะครับแต่ว่าหนีร้อน เข้าไปนั่งตากแอร์ในห้องแต่งตัวแทนนะครับเข้าไปนั่งดูทีวีดูเกมในห้องแต่งตัวแทนนะครับอยู่ข้างนอกไม่ไหว ร้อนนะครับนะ แม้แต่พวกสุนัขดมกลิ่นที่มาปฏิบัติภารกิจในสนามเนี่ยยังต้องใส่รองเท้านะครับท่านผู้ชมครับใส่รองเท้าคร็อกส์กันความร้อนจากพื้นอ่ะ <laughs> คนเห็นหมาใส่รองเท้าแล้วก็เอ็นดูนะครับขำนะ แต่มันจำเป็นนะครับท่านผู้ชมครับคือคร็อกส์เนี่ยเขาทำรองเท้าให้สุนัขใส่นะครับเป็นแฟชั่นที่คนรักหมาเห็นแล้วกรี๊ดเลยนะใส่ทั้งคนทั้งหมานะครับ ใส่เดินเล่นนะครับใส่รองเท้าคร็อกเนี่ยนะมันนิ่มแล้วก็กันความร้อนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนะช่วย save เท้าน้องหมาได้เป็นอย่างดีว่างั้นเถอะ <laughs> เรื่องความร้อนเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ในบอลโลกที่อเมริกาปีหน้าแน่นอนนะครับทุกทีมต้องเตรียมรับมือไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ โอเคมาพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับซัมเมอร์นี้อาจจะไม่ได้ซื้อเซนเตอร์ฮาล์ฟใหม่แค่คนเดียวนะครับแต่มีสิทธิ์ซื้อเบิ้ลทีเดียวสองนะ หงเนี่ยเตรียมจะขายเจเรควอนซ่าให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ แล้วก็เป็นตัวเต็งที่จะได้มาร์คเกย์เซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลสข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลรอขายควันซ่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยลุยซื้อเกย์นะ ค่าตัวล่าสุดสื่อคาดว่าไม่น่าจะเกิน สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ เพราะว่าเหลือสัญญาปีเดียวไงนะคริสตัลพาเลสโดนบีบให้ขายนะครับ ก่อนจะเสียเกย์แบบฟรีๆนะ ตัวเกย์เองก็ชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอายังไงดีนะ แต่มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะไม่ซื้อเซนเตอร์แค่มาร์คเกย์คนเดียวนะครับ อาจจะเอาจอเรลฮาโตจาก อาแอ็กซ์ มา standby ไว้อีกคนหนึ่งด้วย ฮาโตอายุแค่ สิบเก้า นะครับ แต่ว่าเล่นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ไปแล้ว หก นัด หงมองฮาโตว่าอาจจะเป็นตัวแทนเวอร์จิลฟันไดได้ในอนาคตนะ ฟันไดเองก็ชอบจอเรลฮาโตนะครับเพราะเขาเล่นทีมชาติด้วยกันเนี่ยนะฮาโตเป็นรุ่นน้องนะครับ ฝีเท้าดีพรสวรรค์ดีเลยนะ อายุยังน้อยรอได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามาปีนี้เนี่ยก็น่าจะโอเคกับการเป็นตัวสำรองไปก่อน แต่ที่สำคัญก็คือจอเรลฮาโตเนี่ยเขาเล่นแบ็กซ้ายได้นะครับนะฮาโตเล่นให้ อาแอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นัดเนี่ยเป็นเซนเตอร์ซะ สี่สิบสอง นัด แต่ว่าเล่นแบ็กซ้ายถึง หกสิบเก้า นัดนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะอ่ะสามารถเอามาเป็นแบ็กซ้ายสำรองมิลอสเคอร์เคสได้ทันทีนะครับ ในกรณีที่แอนดี้โรเบอร์สันกับคอสตาซิมิคาสตัดสินใจย้ายทีมทั้งคู่นะจับตาดูกันต่อไปนะครับ เชลซีก็เตรียมซื้อกองหน้าใหม่มาแทนนิโคลัสแจ็กสันที่ทำท่าจะหมดอนาคตนะครับแจ็กสันนี่ควบคุมตัวเองไม่ค่อยดีนะครับ สมาธิไม่ดีไง ช่วงหลังโดนใบแดงติดติดกันนะ ล่าสุดเพิ่งจะโดนในเกมแพ้ฟลาเมงโก สามหนึ่ง ในบอลสโมสรโลกเนี่ย มีข่าวว่าเชลซีไม่โอเคแล้วนะครับ อาจจะซื้อแรนดัลโคโลมูนี่กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก จากปารีสแซงต์แชร์แมงเข้ามาแทนนะโคโลมูนี่เนี่ยถูกเปแอสเชปล่อยให้ยูเวนตุสยืมตัวนะครับ ตอนนี้เขาก็เล่นให้ยูเว่ในบอลสโมสรโลกที่อเมริกาอยู่นะ แต่ว่าหลังจากจบทัวร์นาเมนต์อาจจะได้เปลี่ยนทีมนะครับ คาดว่าเชลซีน่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อแข่งกับยูเวนตุส ค่าตัวโคโลมูนี่เกือบเกือบเจ็ดสิบล้านปอนด์นะโอเค สิงห์มีเลียมดีแลบอยู่แล้วนะครับ แต่คนเดียวไม่พอแน่นอนนะครับ ถ้าขายแจ็คสันเนี่ยต้องหากองหน้าเพิ่มนะครับ คนคนนั้น <laughs> อาจจะเป็นแรนดัลโคโลมูนี่ก็ได้นะครับ เลสเตอร์ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะปลดกุนซือรุดฟานนิสรอยหลังจากรุดพาทีมตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกนะ แต่จนแล้วจนรอดยังไม่ปลดสักทีนะครับ จนแฟนๆเริ่มงงว่าเฮ้ยเอาไงดีเนี่ยนะ <laughs> มัวทำอะไรอยู่นะ อีกไม่ถึง สอง เดือนแชมเปี้ยนชิพจะเปิดฤดูกาลอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้มีเหตุผลครับท่านผู้ชมครับ เลสเตอร์ยังไม่ปลดรุดเพราะว่าไม่อยากจ่ายเงินชดเชยให้กุนซือถึง สอง คนในงบดุลปีนี้นะ ตอนปลดสตีฟคูเปอร์เนี่ยจ่ายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ไม่อยากจ่ายให้รุดอีกในปีเดียวกันนะครับ มันมีผลกับงบการเงินของสโมสร เลสเตอร์เนี่ยจะรอให้ผ่านวันที่ สามสิบ มิถุนายนไปก่อน ให้มันเข้าสู่งบดุลของปีหน้านะครับ แล้วค่อยปลดรุดฟานนิสเตอรอยนะ จ่ายเงินชดเชยกันไปนะครับ แต่ให้อยู่ในงบของปีหน้า อันนี้เป็นการบริหารงบของสโมสรเขานะ ส่วนกุนซือใหม่ที่จะมาแทนรุดคาดว่าจะเป็นชอนไดช์ อดีตกุนซือเบิร์นลี่และเอเวอร์ตันวัย ห้าสิบสาม ปีนะครับ ไดช์เนี่ยเคยพาเบิร์นลี่เลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สองหน เลสเตอร์หวังว่าปีนี้เขาจะทำได้แบบเดียวกันนะครับ โอเค รอดูกันไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ พรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ